สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เรา True RS Property สังหาดีๆสำหรับคุณนะครับ ครับผมวันนี้เราก็มีแปลงสวยที่จะนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมนะครับ แปลงนี้อยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับ อยู่ในอำเภอวิหารแดงนะครับ แล้วก็อยู่ติดกับเขตแดนของจังหวัดปทุมธานีนะครับ อันนี้ก่อนที่เราจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับ ก็เป็นถนนเลียบคลอง 13 นะครับ ถ้าตรงไปเรื่อยนะครับ ตรงไปถนนเส้นนี้อีก 20 กิโลเมตรก็จะถึงถนนรังสิตนครนายกนะครับ ฝั่งตรงข้ามด้านขวามือก็จะเป็นเขตแดนของอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะเป็น ตัววิหารแดงนะครับนี่ตำบลหนองหมูนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆตลาดนะครับ แปลงที่ดินของเราก็จะ เลี้ยวเข้ามาในซอยนี้นะครับ ซึ่งจะห่างจากถนนเลียบคลอง 13 ครับ เข้ามาก็เพียง 350 เมตรแค่นั้นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นถนน ลูกรังอยู่ครับตอนนี้ ตรงนี้ก็จะมีบ้านคนนะครับ ซึ่งข้างในก็จะเป็นบ้านคน และตรงนี้ตรงหน้าแปลงที่ดินก็สามารถมองเห็นวิวเขานะครับ เป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ถ้ามองตรงไปนะครับ ก็เห็นวิวเขาใหญ่นะครับ ซึ่งแปลงตรงนี้ของเรามีขนาด 200 ตารางวานะครับ เดี๋ยวเรามาดูแปลงที่ดินนะครับ นี่ครับแปลงที่ดินอยู่ด้านซ้ายมือนะครับเลี้ยวเข้าซอยนี่จะเป็นแปลงที่เขาแบ่งจัดสรรไว้สมัยก่อนนะครับ ซึ่งถนนเส้นนี้เป็นถนนเส้นใหญ่นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นถนน ยาวนะครับ ไป ถ้าวิ่งไปเรื่อยก็บรรจบกับถนนเลียบคลองอีกเส้นหนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นตลาดนะครับ ก็ตรงนั้นก็ใกล้ๆกับอนามัยนะครับ ถ้าวิ่งไปทะลุก็ไปเจออนามัยนะครับ ตรงนั้นก็จะเป็นตลาดนะครับ ครับแปลงที่ดินของเราก็ จากซอยนี้เข้าไปนะครับ ก็ประมาณสัก100 เมตรนะครับ ซึ่งจะมีอยู่4แปลงนะครับ แปลงขนาด 200 ตารางวานะครับอันนี้เรามาถ่ายตอนหญ้าขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนที่เราเคยปรับที่ไว้เอารถแมคโครมาปรับไว้แต่ก่อนนะครับ ซึ่งที่ของเรานะครับก็ ไม่ต่ำมากนะครับ ก็จะสูงกว่าที่นานิดนึงนะครับ อันนี้แปลงตรงนี้นะครับ แปลง ตรงนี้ก็จะมี4แปลงนะครับ แปลงสุดท้ายนะครับ ก็ตรงเสาไฟนี้นะครับ ก็แปลงที่4นะครับ แล้วก็ ด้านซ้ายมือก็ ขยับไปเรื่อย แปลงที่4 แปลงที่3 แปลงที่2นะครับ นี่เราเคยมาปรับที่เพื่อดูแปลงที่ดินนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่นะครับ มองไปยังแปลงที่1นะครับ ตรงนี้เมื่อกี้ที่เราเข้ามานะครับ ลักษณะแปลงที่ดินนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นที่ประมาณที่นานะครับ ซึ่งด้านท้ายแปลงก็จะเป็นเขาขุดดิน โครงการเก่านะครับ เขาขุดดินมาแล้วก็เพื่อจะมาถมที่นาให้มันสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็จะสูงกว่าที่นาปกติอยู่นะครับ นี่ด้านส่วนฝั่งขวามือนะครับก็จะเป็นที่นานะครับ แล้วก็จะเป็นเขาจะทำเป็นร่องสวนนะครับ ชาวบ้านนะครับร่องสวนปลูก เป็นสวนกล้วยสวนมะละกอนะครับ อันนี้ถ้าไอถนนที่เขาแบ่งไว้เป็นถนนเส้นใหญ่เลยนะครับ ถนนใหญ่นะครับ อันนี้ ขนาด 8 เมตรด้วยกันนะครับ ก็ ตอนนี้เรามีอยู่ 4 แปลงนะครับ แปลงก็ขนาด หน้ากว้างนะครับ 23 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปก็ 35 เมตรนะครับ มีขนาด 200 ตารางวานะครับ สวยๆนะครับ ก็เหมาะสำหรับปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านได้แล้วก็ทำสวนทำเกษตรได้นะครับ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น ร่องสวนนะครับ ครับ ถ้าสังเกตดีๆนะครับ ถ้า ฝั่งขวามือนะครับ ถ้ามองไกลๆก็จะเห็นวิวเขาอยู่นะครับ นี่นะครับแปลงสุดท้ายนะครับ ถึงเสาไฟนะครับ แปลงที่ 4 นะครับ หน้ากว้างก็ 23 เมตรนะครับ ลึกเข้าไปก็ 35 เมตรนะครับ ซึ่งตำแหน่งที่ตั้งตรงนี้ก็อยู่ใกล้ตลาดนะครับ อยู่ไม่ไกลจากตลาดนะครับ ก็ห่างจากตลาดก็ประมาณ 2 กิโลเมตรนะครับ ไม่ไกลนะครับ วิ่งแป๊บเดียวนะครับ ไม่ถึง 5 นาทีนะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ถนนใหญ่นะครับ เป็นถนนเลียบคลอง13 นะครับ ตรงนี้ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับที่เราเคยเราถ่ายไว้นะครับ ตอนที่เขาทำนาอยู่นะครับ ก็ ส่วนใหญ่แถวนี้ก็ทำนานะครับ ก็บรรยากาศดีนะครับ นี่ครับวิวเขาถ้ามองชัดๆ มองดีๆนะครับ ฝั่ง มองตรงไปก็เห็นวิวเขาใหญ่นะครับ สูงๆนะครับ ตรงนั้นเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ส่วนบริเวณแถวนี้ก็ทำนาแล้วก็ทำสวนกล้วยนะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับแปลงที่ดินของเรานะครับ ก็มีอยู่ 4 แปลงนะครับ มีขนาด 200 ตารางวานะครับ หน้ากว้างก็ประมาณ 23 เมตร ลึกเข้าไปก็ 35 เมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ต้องต่อไปเข้ามาอีกนะครับ ประมาณสัก100 กว่าเมตรนะครับ แต่ตอนนี้แปลงด้านหน้าที่ติดถนนเขาก็กำลัง จะทำปลูกบ้านนะครับ และทำเป็นฟาร์มสำหรับเพาะไส้เดือนนะครับ ไส้เดือนขายตรงใกล้ๆเรานะครับ ก็มีทำโคกหนองนานะครับ ถ้าเราขับเลยแปลงที่ดินเราไปข้างในก็จะทำเป็นขุดบ่อทำเป็นโคกหนองนานะครับ นี่ลักษณะแปลงที่ดินนะครับ ก็อยู่ใกล้กับตลาดนะครับ เดินทางซื้อขายจับจ่ายก็สะดวกนะครับ ขับไปก็จะไปยังตัวตลาดหนองแคนะครับอำเภอหนองแคนะครับ ห่างจาก แปลงที่ดินของเราก็ 10 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากวิทยาลัยการอาชีพหนองแคก็ 5 กิโลเมตรนะครับ ถ้ามาจากกรุงเทพนะครับ ก็ห่างจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต 53 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ขนาดกำลังพอเหมาะนะครับ 200 ตารางวานะครับ เราก็ขายราคาถูกๆนะครับ ขาย 380,000 บาทนะครับ ครับก็ถ้าใครจะกำลังมองหาที่ปลูกบ้านทำสวนนะครับ เดินทางไม่ไกลจากกรุงเทพก็ลอง มาดูสถานที่จริงได้นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ได้ติดตามรับชมดูช่องของเรานะครับ เราก็จะพยายามหาแปลงที่ดินดีๆ สวยราคาถูกๆนำมารีวิวทุกท่านได้รับชมอยู่เรื่อยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ